จะมาสอนวิธีการปรับหัวน้ำพุนะครับ โอเค ถ้าตรงนี้จริงๆวาล์วมันอยู่ด้านข้าง ต้องเอื้อมมือไปประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะอ่าแล้วจะเจอวาล์วอ่าถ้าหมุน อ่า อันนี้หมุนปรับขึ้น หมุนปรับขึ้นก็คือเอ่อหมุน ไปตามตามเข็มนาฬิกา อ่าอันนี้คือหมุนปรับขึ้น มันจะสูงขึ้น อ่าโอเคอันนี้คือหมุนปรับขึ้น อ่าถ้าอยากจะได้ฟอร์มที่มันเป็นฟอร์มสูงนะเราก็หมุนให้มันอ่า ออกเยอะขึ้นอ่าตอนนี้ถ้าต้องการให้มันลดลงก็หมุนไป ตามเข็มนาฬิกา อ่าหมุนไปตามเข็มนาฬิกา อ่าแล้วมันก็จะออกมาเป็นผุดๆประมาณแค่นี้ อาจจะปรับลดกว่านี้ก็ได้ก็หมุนลงไปอีก ตอนนี้มันขึ้นกับความพอใจแล้วว่าอยากจะได้แค่ไหน ก็มาปรับกันเอาเองเลย ได้ ไม่มีปัญหาครับ ปั๊มมันพอสำหรับความสูงอยู่แล้ว แค่เราหมุนปรับให้มันลดลงมาแค่นั้นเอง อ่ะอันนี้ก็คือ โอ้พ้นพื้นมาสักประมาณ อ่าสองสองข้อนิ้ว อ่าตอนนี้ประมาณสองข้อนิ้วนะ โอเคครับ อ่าวิธีการปรับหัวน้ำพุ มีแค่นี้ครับ